อันนี้ข้าว41
41ครับ
41ก็120วันใช่ไหม
41 105 วัน
105วัน โอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ
แต่มันสุกหมดแล้วนะบาง
ดูครับเขาไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนอะไรเลย ใช้กิ่งทองใบหยกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช้ปุ๋ยอย่างเดียว
ใช้ปุ๋ยเราเนี่ยนะ
เออ
กิ่งทองใบหยกเนี่ยนะ โอ้โหแล้วได้ผลขนาดนี้นี่ ดีใจไหมอย่างเงี้ย
ก็ดีใจธรรมดา
<laughs> ดีใจธรรมดา โอ้โหกิ่งทองใบหยกเริ่มหวานเริ่มเว่นหวานปุ๋ยยังไงครับตอนไหน
ผมหว่าน18 วันครั้งแรก
อ๋ออายุข้าว18วัน
18 วัน
แล้วก็หว่านปุ๋ยใบหยกไป
แล้วก็ ครับ
ผสมอะไรไหม
ดีเพียวๆเลย
ใบหยกอย่างเดียวเลย
เพียวๆเลย
โอ้โห
เนี่ยแหละที่ผมรายงานพี่หมอ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่ผสมยูเรียมันจะไม่มีเม็ดข้าว นี่พี่น้องดูครับเม็ดข้าวไหมเนี่ย <laughs> โอ้นี่มั่นใจขนาดหว่านเพียวๆเลย
เพียวๆเลย
โอ้โหมั่นใจเลยนะ
เนี่ยแปลงนี้แหละที่ผมรายงานพี่หมอบอกว่าแกไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยไม่ได้หยดเดียว
ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงอะไรเลย หว่านใบหยกแล้วฉีดพ่นกิ่งทองเมื่อไหร่ อายุข้าว
ยังไม่ได้พ่นเลย
ฮะ
ไม่ได้พ่นเลย
ไม่ได้พ่นซะด้วยซ้ำเนี่ย
ใส่ใบหยกอย่างเดียว พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
เรื่องจริง
<laughs> โอ
ฮอร์โม้นอะไรไม่ได้ฉีดเลย
ฮอร์โมนอะไรไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ฉีดเลย
อยากจะลองพิสูจน์ใช่ไหมหรือไง
ก็ ตอน จริงๆก็อยากจะฉีดแต่พอมาเห็นข้าวดีดแล้วไง ถอดใจเลย
อ๋อคิดว่าข้าวดีดมันจะเยอะก็เลยไม่กล้า
แล้วก็
แต่ตอนนี้ทำไมข้าวดีดมันไม่เห็นล่ะมันไปไหนอ่ะ
นั่นไงมันก็
อยู่นั่นแหละแต่ว่ามันน้อย
ฮะ
มันน่าจะสูงๆอ่ะใช่
มันก็มีบ้าง
อ๋อสูง
ดู
ใช่ที่เห็นใบสูงๆอ่ะ
อ๋อ แต่ว่าเราก็ยังได้ข้าวเพียบเลย โอ้โหรวงอย่างนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อย่างนี้ดีใจเลยนี่ขนาดหว่านไปไร่ละกี่กระสอบ
สองครั้งมันไม่ถึง50 โลเพราะว่า
ไม่ถึง50 โล
14 ไร่
ครับ
ผมหว่านไป12 กระสอบ
อ๋อ
คนแรก
ตอนแรก
แล้วมาคนหลังนี่ก็11 กระสอบ
11 กระสอบอ๋อนี่กี่ไร่ทั้งหมด
14 ไร่
14 ไร่
14 ไร่อ๋อ
หว่าน2 ครั้งใช้ไป23 สอบ ตามหลักมันต้องใช้28ซะด้วยซ้ำ
โอ้ถ้าหว่าน2 รอบต้อง28เนาะใช่
ใช่ นี่แกหว่านไป20เท่าไหร่
แล้วก็ไม่ฉีดกิ่งทองไม่ฉีดพ่นฮอร์โมนอะไรเลย
23 วัดเลย
วัดดวงเลยป๊าดดูรวงข้าว <laughs> อย่างนี้ไม่พอใจขนาดไหนเนี่ยลงทุนต่ำขนาดนี้ โอ้โห
ไม่ต่ำดิเพราะว่า
ลงทุน ฮะ
ถ้าคิดทุนถ้าเพราะผมรื้อไปทีหนึ่งไง
แกลื้อไปทีนึงไงฝ่าจะได้มาใส่ปุ๋ยเรา
อ๋อ อ๋อตอนแรกมันไม่ขึ้นหรือไง
มันขึ้นแต่ข้าวต้นมันไม่สวยแล้วก็หญ้ามันเยอะ
อ๋อก็เลยรื้อทิ้ง
แล้วก็
ครับ
รื้อทิ้ง
ข้างล่างเนี่ยมันไม่มีข้าวเลย
โอ้ครับ รื้อเสร็จแล้วก็ ทำใหม่แล้วก็ใช้ปุ๋ยเราอย่างเดียว
ใช่อย่างเดียว
โอ้ลองเพียวๆดูสิ
ลองดู
<laughs> ดูจัดดูที่รอบนี้เป็นไง
ไม่เพราะเห็นของทิศก๋อยแล้วไง
รู้ว่ามันดี
ต้นมันไม่ฉูดฉาดไง มันค่อยๆขึ้นค่อยๆแล้วก็มันอยู่
ใช่ ครับ
มันนิ่งๆไปเรื่อยๆ
โอ
ก็เลย้ เนี่ยอย่างเงี้ยที่ชอบก็คือ
ที่ชอบ
แล้วก็มันไม่เขียวจัด
ไม่เขียวจัด นะครับ โอ้โหนี่คือยืนยันว่าใช้แต่ ปุ๋ยใบหยกอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยสองรอบ
โอ้โหเพียวๆเลยมั่นใจ <laughs> รอบนี้โอ้โหดูครับพี่น้องครับมั่นใจมากใช้ปุ๋ยใบหยกอย่างเดียวใครบอกว่าใช้ปุ๋ยใบหยกอย่างเดียวแล้วมันจะไม่มีเม็ดดูเอาเองครับพี่น้องครับเม็ดข้าวเต็มเลย โอเคครับผมโอ้โหแปลงข้างๆกันนี่อันนี้คือ แปลงที่กำลังจะเกี่ยว แล้วแปลงข้างๆกันนี่คืออะไรกอขออะไรเนี่ย
ตีหนึ่งเหมือนกัน
ตีหนึ่งเหมือนกัน อายุข้าวได้
23 วันนั่น
23 วันโอ้โหอย่างงามเลยครับกำลังจะแตกกอครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับกำลังแตกกอ เขียวปึ๊ดเลยครับโอ้โหอันนี้ยังใส่ปุ๋ยยัง
ไปแล้ว
ใส่ปุ๋ยแล้วใช่ไหม ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
โอ้อย่างงามเลยอ่ะ กำลังจะแตกกอครับพี่น้องครับนี่ครับ งวดที่แล้วใส่กิ่งใช้ใบหยกกิ่งทองไปเรียบร้อยแล้ว งวดนี้ก็เลย ข้าวก็เลยลำต้นแข็งแรงครับเหยียดเลยครับ กำลังจะแตกกอครับข้าว23 วันเริ่มจะแตกกอ
เนี่ยมันติดหมดเลยนะบัง
เนี่ยเริ่มจะแตกกอกันแล้วครับนี่ครับ โอ้โหเห็นไหมครับเขียวเปิดเลยครับนาติดกัน อันนี้กำลังจะเกี่ยว นะครับ
จริงเหรอ
แปลงนี้กำลังจะเกี่ยว แปลงนี้กำลังหว่านนี่โอ้ตลอดปีตลอดชาติทำนาทั้งปีทั้งชาติเลยนะนี่นะ <laughs> โอ้สบายเลยทั้งปีทั้งชาติเลยขายแล้วก็ เก็บเกี่ยวไปขายเสร็จแล้วก็ทำใหม่โอ้โหอย่างงามครับพี่น้องครับ
ไม่แต่ของ
ดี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 
อาจารย์เนี่ยมัน